อ่าสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ อ่าคันนี้เดี๋ยวเราจะมาแยกขายนะครับ หัวหัวก็แยกขายนะครับ ต้องการชิ้นไหนบอกได้นะอันนี้เครื่องไม่มีนะครับ มีแต่ body นะฮะ อ่า ตอนนี้ อ่ากระบะก็แบ่งขายนะครับ หรือว่าจะเป็นหลังคา กระบะตัวนี้อยู่หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสามพันนะฮะอ่า สนใจมาถอดเอาไปเลยนะครับ หลังคาเดี๋ยวเข้ามาคุยกันนะฮะ หลังคาสำหรับรับพนักงาน อืม ต้องการชิ้นไหนติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับคันนี้ ภายในก็ยังประมาณนี้นะครับ หรือใครจะยกทั้งหัวนะก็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 มามาคุยกันแต่ก่อนได้เลยก่อนที่จะแยกออกไปนะครับ ตาฟงตาไฟยังมีอยู่นะฮะ อ่า คันนี้มีเล่มนะฮะมีทะเบียนครบนะฮะ ไม่มีเครื่องไม่มีเกียร์นะครับมี body กับโครงเข็นเฉยๆนะครับ อ่า หรือใครต้องการสภาพนี้นะฮะ ก็ก็รีบหน่อยนะฮะก่อนที่จะโดนแยกนะครับ ถ้าทั้งคันนะครับ เอาไปเลยนะฮะสามหมื่น แปดพันบาทอ่าคันนี้ทั้งคันมีเล่มนะฮะพร้อมชุดโอนนะครับ สามหมื่นแปดพันบาทนะฮะ body นะฮะ อ่า ถ้าเอาไปแบบทั้งสภาพนี้เลยนะครับ โอเคนะฮะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ กับเบอร์โทรนะฮะศูนย์แปดศูนย์สอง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 ศูนย์ศูนย์สองนะฮะ อ่า